เลือก เอาตัวใด คาบ เคลียร์เร็วๆ เคลียร์ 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 เอาตัวนั้นแม่นบ่ มาใหม่ เอามาใหม่ คาบมาพี้ เบิ่งมันคาบไป คาบมาพี้เร็วๆ ตัวใดวะเนี่ยบาด เบิ่ง คาบมาพี้ มันว่าของเล่นบ่ฮะ เบิ่ง คายออกมาเดี๋ยวนี้ อย่ากินใด เบิ่ง ไปนำเอากันเด้อ ได้มาแล้วทุกคน เบิ่งนำกันเนาะ ตัวใด ตัวใด สอง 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 เดี๋ยวเอิ้นมันมาอีกก่อน มา เอาตัวใด นี่ เอาหยังเนาะมัน เอา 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 มันคาบแล้วทุกคน เบิ่งเด้อ เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันนะ นั่น หมุนอุ้ยปุ้ย โอ้ยเนาะ เอาเบอร์นี้ เอาเบอร์นี้แม่นบ่ เปลี่ยนเนาะ เอาเบอร์นี้ เดี๋ยวไปเอากับมันก่อนนะทุกคน วางเร็ว คาบไปใส่บ้าน คาบไปแล้ว วางลงเลย วางลงเร็ว วาง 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 มันบ่ยอมปล่อยทุกคน ข่อยก็ย้านมันกัดข่อยคือกัน มาเนี่ย ญาติกันแล้ว เกิดการญาติกันเกิดขึ้นแล้ว นี่เบอร์ที่สองนะ มาเปิดนำกันทุกคน มันคาบแล่นเลย มันได้เบอร์ที่แรกแล้วมันแล่นหนี สี่เนาะ เบอร์ที่สอง เบอร์สี่เนาะ เดี๋ยวเอิ้นมันมาอีกก่อน เอิ้นเท่าใดมันก็บ่ยอมออกมาทุกคน ข้อยเอิ้นมันตั้งโดนโดน มันก็บ่มาเบิ่ง มันคาบออกมาได้เนาะ อันที่แรก บ่โฟกัสนะ สองเนาะ สี่ บาดนี้นี่เอิ้นมันมา มันบ่มาเนี่ย มันบ่ยอมออกมาจากใต้ต้นไม้เนาะ เบิ่ง เบิ่งมัน มาแหม มาเร็วๆ เอาอีกตัวหนึ่งไวๆ ว้าย ข่อยเอิ้นมันโดนน่ะเด้นี่ทุกคน จนข่อยย้ายนี่มาใกล้ๆ มันบ่ยอมออกมาเบิ่ง มันบ่ยอมออกมาเนาะ ตัวเดียวอีหลีเลยเด้อ เด้อ เอาส่ำนี้เด้อ ฮะ เอาส่ำนี้เลยแม่นบ่ บ่เอาอีกแล้วแม่นบ่ พอแล้วแม่นบ่เนี่ย เอิ้นเท่าใดมันก็บ่ออกมา เบิ่ง เบิ่ง มันไปละ มาไวๆ เร็วๆ สิได้มี FC นำเขาบ่ มาแม่ อยากได้แนวกินบ่เนี่ย อยากได้แนวกินบ่ ให้ FC เพิ่นมีโชคมีลาภกันนะ เร็วๆ หาเพิ่นซื้ออันอาหารแมวมาให้จักถุงไวๆ ออกมาไวๆ เร็วๆ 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 มันบ่ยอมออกมาทุกคน นี่แม่นี่มาเอาอีกเบอร์หนึ่งเร็วๆ ลูก แมว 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 มาอีกแล้ว มาเอาอีกตัวหนึ่งแล้ว ไวๆ เร็วๆ เร็ว มันบ่มาแล้วทุกคน สองเบอร์กับสองเบอร์ ส่ำนี้ล่ะเนาะ ซั่น มันให้ส่ำนี้หนึ่งทุกคน มันบ่ยอมออกมา เบิ่ง มันเล่นอยู่ข้างในอะ มันบ่ยอมออกมา ใช้วิจารณญาณเด้อทุกคนเนาะ ชาลิสากะบ่รู้คือกันเนาะ บ่เคยเฮ็ดจั่งซี้จักเทื่อ มีแต่คนบอกว่ามันมาให้โชคนั่น ก็เลยขอกับมันเนาะ นะ เพื่อมันให้โชคอีหลีเนาะ ก็สิได้ คันมีโชคมีลาภก็สิได้ซื้ออันอาหารแมวมาให้มันกินเนาะ นี่เนาะ มันบ่มาทุกคน เอิ้นเท่าใดก็บ่มาเบิ่ง ถ้าตั้งโดนละ โปรดใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ